เอา ฟอบ นี่ อืมนี่อู้หูได้แล้วครับทุกคนตะเพียนหางแดงนี่ได้ตลอดวุ้นเอ้ยทางนี้โอ้หนักขนาดนั้นก็โอ้โห มา เชิบหมายเสียบตูดซะ โอ้โหครับ ไม่ใช่น้อยๆครับทุกคนว้ายนี่เหรอ
ไปดูดิไปดูได้
พี่ถือโชว์หน่อย นี่ครับทุกคนครับกะละมัง
กระมังท้องแต่ไม่ใช่กระมังสั้น
กะละมังท้อง โอ้ยนี่ครับผลงานของเราเช้านี้ครับทุกคนครับนี่ โอ้ยกไหวไหมยกไหวไหม โอ้นี่ครับทุกคนครับ ผลงานของเราเช้านี้นี่มี นี่เอาเลยครับทุกคนครับทีมงาน
เต็มที่
แต่เช้าเลยเมื่อคืนก็ไม่รู้กี่โมง เรากลับก่อน ตอนนี้เปลี่ยนแผนครับเอาแหแล้วตอนนี้ปืนไม่ทันใจ
โอ้ไอ้บุญไอ้เหี้ยยกแขนไม่ไหวเลยมึงทีนี้ต่อ
อันนี้ลงแหแล้วครับทีมงานก็ดุน นู่นอู้ป่าตุ่มตามตุ่มตามนู่น
ดูเรื่องขึ้น
ลอยเรือกันเต็มทวนครับ ทั้งเรือยิงทั้งเรือข่ายทั้งเรือ แห
ตะเพียนตัวสวยๆงั้นเลย
อืม มันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เต็มแหแล้วครับ เราคงไม่ลงครับเราไม่มีเรือ ลงเลยสองคน น้ำก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นี่ โอ้ ฤดูกาลเลยครับนี่ปลากำลังขึ้น ได้คนละหลายโลเป็นถุงปุ๋ยก็มี โน่น จุดพิกัดเมื่อคืนนะครับตรงสะพานขาดนี่ เลาะยาวมาจากโน่นนี่ก็มี ทีมงานยิงก็มีครับนี่ ว้าบนี่ พิกัดเดิมครับทุกคนครับคลองพระอุดมลาดหลุมแก้วเรานี่เองนี่ นี่ครับทุกคนครับนี่ลอยเหมือนเดิม ลอยคอยเต็มฝั่งกันนี้เลยนี่ อู้ ลอยคอเต็มเลย เพราะว่าทีมงานอยู่นู่น ปลาก็เลยมาแอบอยู่ฝั่งกันนี้นี่เต็มเลยนี่ อู้ย ปลาหนีน้ำครับน้ำแดงเข้ามา อืม ดำหายครับทีมงานครับทุกคนครับโอ้ขึ้น ฝั่งโน้นแทงครับนุ่นฉมวกนุ่น นู่น มีหลากหลายครับวิธีการแต่ละคนครับ ฉมวกแทง แหปืน ป่ามันก็รู้นะครับว่าจะเข้าวันไหนเสาร์อาทิตย์พอดีเลย บรรยากาศ กำลังดีครับทุกคนครับตอนเช้าเช้าเดี๋ยวก็ยังไม่มานู่นแทงครับทุกคนครับ บรรยากาศวิถีชาวบ้านริมคลองครับทุกคนครับ มือแทงพายด้วย เจอปลาก็แทงครับฉมวก ฉมวกมือเดียวครับนี่ ฟู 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 เอาเอาแทง ฟึ่มโอ้โห นี่ได้เลยครับเห็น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  แทงเอาแทงเอา นี่ แต่ทางนี้งมยังงมอยู่เลย ทีมงานเซียนวนงมอย่างเดียวครับยังไม่ได้ทางนู้นก็แทงเอาแทงเอาแล้ว ปลามาเป็นกลุ่มเลยทุกคนครับนี่ลอยมาเพียบ น้ำมันจะไม่ดีปลามันได้ลอยคอนเต็มสองวันแล้วครับเป็นเมื่อวานวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ด้วย เทศกาลเลยเนี่ย มาอีกทีมงานนู่น นู่น นู่น ไป เต็มลำคลองครับทุกคนครับ มือปืน sniper นี่ครับ โอ้ย เลาะเขาคอยซอยแยกบางแก ทะลุไปลาดหลุมแก้วนะครับ คลองนั้น นี่ ทางนั้นก็ sniper ทางนี้ก็ แหงมครับยก ส่วนทางนี้คือมือแทงครับทุกคนครับนี่ นี่มือแทง ไม่ใช่กับบีมือเดียวนะครับเป็นมือแทงทบ ปาดเป้าโอ้ยนึกว่าได้ <laughs> นี่ครับ วิธีไข่วิธีมันครับ วิธีแทงวิธีแห วิธี ปืนครับนี่ มาเจอกันว่าฝีมือใครจะ แล้วแต่วิธีใครจะถนัด วิชาใครวิชามันครับทุกคนครับ เอาที่แหจะสู้มือแทงหรือเปล่าแห เขาแทงจนเต็มเรือแล้ว นี่มือปืน มือปืนก็มาบรรจบครับทุกคนครับ นี่ นี่โอ้ยลอยเต็มเลยฝั่งนี้นี่มันหนีมาฝั่งนี้หมดแล้วนี่ เข้ามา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  เออเข้ามาฝั่งนี้แอบจากฝั่งโน้นมานู่น นู่นนู่น โอ้ยไม่มีอาวุธยิงสักทีนี่ตุ่ม ตุ่ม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  มาแทงสักทีเนี่ยเนี่ยลอยอยู่เนี่ย เนี่ยเอาเลยเอา หนึ่งสอง เชิบเรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โหแม่นจริงๆโอ้ย ง่ายๆครับกินง่ายๆไม่ต้องลำบากมันพวกแหหรอก ทุกเป็ด ฝีมืออย่างเดียวครับโอ้ยหลุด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 เอาไหมซ้ำซ้ำซ้ำดาบสอง ไม่โดนหลุดโอ้ยหลุด อือหือ พุ่งยาวเกินหลุดไม่ได้ มีชีวิตรอดตามครับตามซ้ำครับยังรออยู่เหมือนเดิมตามซ้ำ เชิบเรียบร้อยเหมือนเดิมครับทุกคนยกขึ้นโยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห นี่ครับตะเพียนหางแดงครับทุกคนครับโอ้โหเรียบร้อยจนได้เต็มลำเรือเรียบร้อยครับทุกคนครับ นี่ ง่ายได้ง่ายได้กว่าพวกแหอีก <laughs> นี่ครับทั้งมือมือแทงมือยิงครับทุกคนครับ เต็มลำคลอง นี่ไปแล้วครับ ไปแล้วครับมือแทงไปแล้วครับ เราแค่ดูริมคลองครับเราไม่ได้ลงกับเขา เพราะเรือไปได้แค่สองคน จะข้ามไปฝั่งนู้นก็ลำบากครับไม่มีเพราะว่านี่ครับนี่นี่ไหม สะพาน สะพานสะพานขาด แทงเรากลับมาอีกแล้วนี่ครับ ไม่เต็มลำเรือไม่กลับครับวันนี้ครับทุกคนครับ นี่ แต่ตัวมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่หนุนลงหมดแล้วตะเพียนเป็นฝูงเลยนะ
ฝูงไม่โต
มันรู้จักวันขึ้นนะมันมาขึ้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ไม่น้ำเน่า
ก็นั่นนี่มันมาแต่เมื่อวานเมื่อวานยิ่งหนักกว่านี้มันวิ่งไปทางนู้นนะเต็มอยู่
ขายได้ป่ะตรงเนี้ย
เอา ฟอบ
เอาก่อนเลือกตัว
นี่ไม่ทันครับติดไม้ครับติดไม้ครับทุกคนครับ
ไอ้นี่ไม่แน่ไอ้นี่ไม่แน่นสมัว แกว่ง
นู่นขึ้นตามหลังพอเรามาทางนี้มันก็ไปทางนู้น
ของธรรมดา
<laughs> หลบหลีกมันนะ
ใช่
มือยิงก็ไปแล้วครับทุกคนครับวนกลับเขายังไม่ได้ยินทีเราแทงเอาเต็มแทงก่อนแทงก่อน ตัวเล็กนี่แหละตัวอร่อยเลยแหละ
ผมไม่ค่อยชอบรถซัดใหญ่ๆ
<laughs> ใหญ่ๆมันก้างเยอะ ก้างใหญ่ ไปครับ ต่างใครต่างถนัดครับทุกคนครับ ทางนู้นก็ยังปวด อืมนี่อู้หูได้แล้วครับทุกคนตะเพียนหางแดงนี่ได้ตลอดบุญเอ้ยทางนี้ได้ตลอด <laughs> แทงเอาแทงเอานี่นี่ ทางนู้นทั้ง ทั้งขึ้นเรือทั้งลงเรือทั้งดำ ไป มาเต็มลำเรือแล้วก็กลับได้ เป็นวิถีครับทุกคนครับ ยกยอก็มีครับฝั่งกันนู้น ยกยอนกำลังยกตะไหนุ่นฝั่งนู้น เต็มเหมือนกัน ราคาตอนนี้เมื่อเช้าวิ่งกันอยู่โลละห้าสิบบาทครับตัวเล็ก ฮะ เจ้าอะไรเอาล่ะอันนี้มีแหนะฝูงอ่ะนะนั่นน่ะ เป็นฝูงเลย ไปซื้อขายอะไรเมื่อกี้ ยายเพนนี่บอกไปซื้อหมูวิ่งหนีมานี่เอาเงินไว้แล้วก็มาเลยเขาว่าหมกหน่อไม้ใส่หมูอยู่ มาแล้วครับทุกคนครับเต็มลำเรือยกนี้เราพอเลยครับทุกคนครับ เราไม่เอาเยอะขนาดนั้น ของเก่าก็เน่าเต็มตู้เย็นเมื่อคืนก็เป็นถุงปุ๋ยโอ้โหนี่ครับ ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันครับทุกคนครับนี่ ถึงจะพุงป่องๆนี่ก็ ไม่ใช่พุงป่านะครับพุงคนครับทุกคนครับ <laughs> เต็มลำเรือครับทุกคนครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันมาเป็น จะเยอะขนาดไหน อุ้ย นี่ ขึ้นท่าเลยครับ
ขึ้นยังไง
เอาไปมา โอ้หนักขนาดนั้นใครจะโอ้โห ใครจะยกไหวอย่างเงี้ย เอามาแบกมาเลย เวียงหนึ่ง เจ็บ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 เดี๋ยวเอาหนึ่ง มา เชิบหมายเสียบตูดซะ โอ้โหครับ ไม่ใช่น้อยๆครับทุกคนว้ายนี่ นี่
ไม้
นี่ครับทุกคนครับ
กิ่งไม้เข้ามาไม่ไหวเลย
เมื่อกี้พี่เจอหนามไผ่วิธีเลิกเลยขาด้เลย
โอ นี่
อีกอ
จบเลยครับ
นี่ครับ ตะเพียนทั้งนั้นครับทุกคนครับนี่
โอ้โหอันนี้แจ๋ว
เต็มเต็ม
เฮ้ยตัวนี้สวยเว้ย
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ปลากระมังไข่
กระมัง
มันอ้วนอย่างนี้เลยกำมังไม่ยาวอะ
ตอนแรกนึกว่ากระมังสั้น
เต็มถุงปุ๋ยอีกทีนี้ทำไงอ่ะ
เอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอพี่ตวงได้ไหม
สไลด์เนี่ย
พี่ตวงได้ไหมตัวนี้
ลงมาเหยียบไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไปไม่ได้มัน
มามา
เออจะไปบ่อยบอ
อยู่กับเรือมาเนี่ย ไข่นั่นนะเต็มท้อง
กำมังเหรอผมเห็นกำมังมีแต่ยาวๆ
เนี่ย กระมัง ไม่ตอนแรกพี่นึกว่ากระมังสั้นถ้ากระมังสั้นจะไปปล่อยในตู้ปลาโชว์
อ๋อกำลังสั้นสวยนะ
สวยเลยแหละ
นี่
นี่โอ้โหนี่
ขอตวงนะ
เอาเลยพี่ไม่เจออะไรพี่เงาะ
เอาเลยครับเอาเลยครับนี่
พี่ล่าสุดด้วยพี่เจอในคลองกำนันเยื้อเนี่ย
นี่ครับ
กำลังสั้นอ่ะ
ไอ้นี่สวายสั้นเผือก
ปลากำมังสั้น
ใช่เหรอผมดูแต่ในคลิปเห็นแย่งกันยิ่งไหน
เหรอ
ไปดูดิไปดูได้
เนี่ยเอาไปด้วยเนี่ย
อ่าพี่ถือโชว์หน่อย
เนี่ยเอาไปด้วยปล่อยปล่อยบ่อ
นี่ครับทุกคนครับกะละมัง
กระมังท้องแต่ไม่ใช่กระมังสั้น
กะละมังท้อง
แล้วก็ปลานี่แล้วก็ปลาปลาตะเพียนสั้นอ่ะหางแดงสั้นอ่ะ
โอ้ย สวยเลยครับนี่โห
ถ้ามี
สวย
อยากได้ปลาตะเพียนทอง
เอาเอาตะเพียนทอง
นี่ไม่ได้ทอง
ปลาตะเพียนทอง
เหรอ
ไม่ยังไม่ทองเลยเนี่ยเนี่ย
สั้น เออ
นี่
อันนี้มันหางแดงเออเอาเถอะ
อันนี้ก็มีทองทีไง
ปลานินไม่เอาไปปล่อยพี่
ไม่เอาไม่เอาให้น้องเลย
ปลานินมีนะเฮ้ยปลานินเนี่ย
เนี่ย
เมื่อกี้
เนี่ย
ตัวเล็กปลานินตัวเล็กเอาไปฮะ
น้องเมื่อกี้น้อง
เนี่ย
เหรอ
ตัวเล็กเนี่ย
ตัวนี้ล่ะไม่เอาเหรอนี่เหลืองๆนี่
ไอ้นี่ต้องบั้งดีทรีทอดกรอบ น้ำปลาพริกกระเทียม
<laughs> ของแท้เลยอย่างนั้นของแท้ครับปลดปลาทีนี้ครับจะปลดยังไง
ปลานินเนี่ยตัวเล็กเนี่ยปลานินเนี่ยตัวเนี้ย
เออกำมังต้องยาวๆงั้นนะ
เนี่ยไปปล่อย
อันนี้ทอดกรอบอันนี้ทอดกรอบอร่อย
ไป
อันนี้ไม่สั้นนะอันนี้ไม่สั้นนะ
ไอ้ตะโกก ไม่สั้นครับ อันนี้ต้องลงกระทะ จะสั้นมาก
ถ้าหั่นครึ่งอ่ะสั้นแน่นอน
<laughs> นี่ครับผลงานของเราวันนี้ลงแต่เช้าครับทุกคนครับนี่
โอเคขอบคุณมากไปก่อน
แค่นี้ก็เต็มเลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวพี่ไปเตะบอล
ขอบคุณครับ
เอาเตะบอลอีก
โอ้
วังน้อย
โอ้โห เขายังเตะบอลอยู่รุ่นนี้เรา <laughs> นี่ครับโอ้โหปลด ปลดกันละเงืองแล้วครับทีนี้ครับ พอละมั้งครับนี่เจ้าบ้าน เห็ดบ่ไหวบ่บาดเลยนี่
ก็ยังยังถูให้ถ่ายได้ หนามครึ่งปลาครึ่งก็ยัง
ครับ
ก็ยังดีครับ
จะได้จะได้ balance กันนี่แหละ
ยังดีกับยังดีกับไม่ได้
นี่ครับ
มีไม่ได้เลยครับ ถ้าได้สองตัวนี่
นี่ครับ
สองตัวนี่
ส่วน
ไม่เอาเลยแห
ตอนอยู่ในเรือก็จะนี่ครับผลงานนี่นี่
แหลงน้ำ
นี่โอ้โหนี่ไม่ใช่น้อยๆครับทุกคนครับนี่ นี่นี่ยี่ห้ออะไรนี่กำมังมันตะโกก นี่ตะโกกครับทุกคนครับนี่ ตะโกกเหมือนที่เราไปหายุทธยาตัวใหญ่
หาที่แขวนกัน
ตะโกกตรงนั้นนี่ นี่
บาดมือเลย
ปลากำลังขึ้นครับทุกคนครับ
นี่กิ่งเนี่ย
กินต่ำไหมจังมัน
โคตร
เดี๋ยวอีกวันสองวันก็ไม่มีแล้ว
กินปลาเค็มยังไม่ไหวมึงหน้าเนี้ย
เยอะ
โถทางบ้านเมื่อคืนไอ้เหี้ยบอกให้มันมันหาปลาแล้วมันส่งกบกันวะ
หาปลา
วายเกลื่อนเลย
ใช่
ในงานวัดเลย
ไม่หวาดไม่ไหวเลยนี่
พอฝนตกก็
โอ้ยิ่งกับงานวัดอีกเลยวานไอ้ใกล้เล็กลูกพี่ดำไม่ไปไหนเลยมาเลิกงานผายเล็กไปไหนยิงปลา
ฝนตกก็ซาแล้ว
ไอ้เล็กกดมาเป็นกระสอบปุ๋ยเลย
อีเฟรมก็ได้มาตั้งเยอะมันเป็นสิบยี่สิบโลปลานิน
ปนินเนี่ยไอ้เล็กบอกไอ้เล็กบอกไอ้เล็กบอกไอ้ตัวเล็กเอาปืนเอาด้ามปืนเขี่ยเล่นเลย
หินนะเนี่ยโอ้ไม่ใช่หิน
อ่า
เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวระดับโล
เลือกเอาเลยใช่ไหม
เลือกเอาได้เลย
เลือกเอาเลยแล้วมันขึ้นใกล้ๆตะลิ่งเลย
ใช่
ปลาซิวเยอะเลยมีแต่ปลาซิวเนี่ย
เออไอ้เนี่ยไอ้ลูกไอ้ลูกตะเพียนเนี่ยเล็กๆเยอะ
ซิวตัวใหญ่อะ ปลาซิวไอ้ปลาซิวควายซิวหางดำๆอะ
เวลาเวลาจะหาตีประกายเสือกไม่ขึ้นไอ้สัตว์เวลาเงี้ยโหบานเลย
ไม่มี ไม่มี ถ้าคนไม่กวนไม่ขึ้นไอ้ปลา
ไม่ขึ้น
เอาหมวกมาใส่เลย
ประกงประกายหายหมดเลย
ปลากายนี่หายแน่
วันนี้
วันนี้แดดไม่ออกทั้งคืนพวกเขาจ้องแล้ว
หายเลย โอ้ยมัน ทั้งบ้านนะพวกได้กันบ่อย
พวกทีพวกเจอก็จ้องแล้ว
ก็ไอ้ไอ้ตกเบ็ดอะปุ๊บ
ตกเบ็ด
ทีมันไอ้ลูกปลาตะเพียนหางแดงมันติดเบ็ดอยู่อะแล้วก็บอกอ้าไม่ต้องมาทิ้งมันหรอกเดี๋ยวก็ประกายเขาชาร์จเออพวกจริงมาเขาว่า ตัวเล็กๆมันไหลล่ะ เนี่ยขนาดป้ายทะเบียนรถเนี่ย สองโลสามโลสี่โลมีวันนั้นไอ้คนนั้นห้าโลตัดเอาไม่ได้ต้องเรียกเราเสียงหลงเลย
สามโล
ก็บอกมึงปล่อยให้มันกลืนเด้เราว่างั้น
ปลาตะเพียนหางแดงเนี่ยเต็มเลย
เนี่ยเดี๋ยวพวกลุงเขาจะกลับเก็บค่าที่ที่ลุงวุ้นเลยนะลูก
นี่หมดแล้ว
เสือ เสือขวดใหญ่ใช่ไหม
อะไรไปทำไมแค่นั้น
ไม่เอา
นี่
ตัวหลงตัว
บานเลยเอาตัวใหญ่ไปให้
เอาเลือกเอา
เลือกเอาไปเลย
เมื่อคืนยังกินเมื่อคืนยังกินไม่หมดเลยนะ
ข้างล่างข้างใต้ปลากระมังตัวใหญ่
เออเมื่อคืนอยู่ตู้เขาให้มา
ปลาสิบโล
เมื่อคืนปลาตะเพียนยัง
หวานเลย ทำไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้นี่ไม่หมดเลยปลานิลอีก
ไอ้เพนโทรมาด่าแล้วเนี่ยกลับเลยพอไม่ต้องเอาไปทำงาน ถอดเกียรติไม่ไหว
โอ้ ย อยากเป็น
เดี๋ยวเห็นแดกปลาแล้วตบปากเลยบอกตะหนุ่ยฝากมาตบ
ใคร
เราก็กำลังหมกหน่อไม้กันหาซื้อหมูไม่ได้
อันนี้พี่หน่อยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เออแหมแผนสองกู
มันมีนี่เขาว่าเอาอะไรต้นยางกบอ่ะเขาว่าลองดู
นี่ต้นชะลดนั่นก็ได้
ไอ้ต้นยางยางเอิงชูรสเหรอ
เออ มัดรวมข้าวผมไม่ได้บุญ กูยกยกแหนอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เออตกไม่แย่กูก็เล่นแผนสองเนี่ย
เจอเหเข้าซะ
เออเจอแหนเขาแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้เตียนหน้าดูเนี่ย
เตียนเลยนะตรงนั้นตรงปลายเรือเตียนลืม
หลักต้นนะเนี่ยต้น ต้นอ้อเนี่ยใช่ป่ะ
เออ ตรงหัวลืมมึงอะเตียนไม่มีเลยไม้
นี่น่ะ
ดึงนี่ออกก่อน
อืม
เฮ้ยจะโยนไปทำไมอ่ะ ว่าโธ่
ไอ้นี่ไปเอามาได้อย่างเงี้ยเนี่ยได้ ตีไปตีเลย
มาก็ไม่ซื้อเบียร์มาให้วุ้นบ้าง
เออว่ะ
อืม
รีบกลัวเขาตะโกนตามรีบจับรถได้มาเลย ทิ้งเงินไม่เป็นก็หนี
ไม่ตามไม่ขึ้น
ไอ้เพนก็จะใช้ตะบกต่อตะบกน่าจะไม่ไปก็ต้องหาชีวิตอยู่ ต่อ วิ่งไปซื้อดิ
กลับบ้านไม่ได้พี่ไปเช้า
เป็นนอนอยู่บ้านเขาอีก
ตื่นมามาโทรหาผมผมให้ไปรับผมให้พาไปรับแล้วผมบอก
ไปเดินออกไปไม่ได้เขาล็อกประตูโรงเรียน
เดินรอบโรงเรียนออกไม่ได้
เขาล็อกประตู
ประตูข้างประตูอะไรล็อกหมดเลย
ล็อกทุกวันยังล็อกหมดออกไม่ได้หรอก
โจรหนีไม่ได้ โจรเข้าโรงเรียนหนีไม่ได้
เห็นแล้วมันเที่ยวอ่ะ
ได้เอาไปปืนยิงเล่นน่ะ มี sniper อยู่
ได้เลยน่ะถ้ามันเป็นแดดแดดไม่ออกมันไม่ลงหรอกลูก ถ้าแดดออกแล้วมันลงมันหัวหน้ามัน
ไปทางไหนนี่
ไม่น่าจะออกเลยนะแดด
เออโอ้
เป็นตลอดของเลย
หวานตรงไหนไม่หวานหวานที่กอหนาม
ตลอดเลย เฮ้ยตีไม่ออกหรอวะวันนี้จะตี
ที่ทำงาน
เมื่องวดที่แล้วที่น็อกอ่ะเขามาพ่วงข้างซาเล้งพ่วงข้างเขาอ่ะ อยู่ในซาเล้งก็กำมังกับปองแล้วอยู่ในแหไม่ไหวแล้วกูไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วเน่าเน่ามือเน่า
แดดไม่ออกแต่ฝนจะตกเลย
ฮะ
ฝนจะตกกันแดดไม่ออกฝนจะ
ดูแล้วไม่รอดอ่ะ
วันนี้ วันนี้ลาแปดชั่วโมงเลยบุญงานปล่อยเลย
ผมมาหยุดอยู่แล้ววันอาทิตย์แต่พวกไอ้คนงานมันเสร็จจะทำไง มาพายแม่ด่าผมเลยถ้ามันหยุดมันก็ดี ไอ้เหี้ยไม่หยุด
มึงมึงโทษคนงานลูกน้องไม่ได้มึงโทษแม่มึง
โอ้
มึงรู้ไง มันหยุดวันพักผ่อน
อ๋อแต่ว่าทำทุกวันเลยเด็ก
มันมันทำทุกวันเลย
เราอยากจะหยุดบ้างวันอาทิตย์ไง
ไม่เราหยุดวันอาทิตย์ให้มัน
เออ
ได้พัก
ไอ้วุฒิมึงมึงไม่ได้จวดจวดเหรออากาศอย่างนี้ต้องจวดแล้ว
โอ้ พี่ยมไม่ซื้อมาให้
โอ้ก็รีบเมื่อกี้เขา ยายเพนอยู่เขาบอกไปซื้อหมูก่อนไม่อยู่แล้วทิ้งเงินไปสองร้อยมาเลย ให้ตะบกไปซื้อต่อตะบกไม่ไปมั้ง เออเขาวิ่งส่งแก๊สอยู่
วันพุธมันคือว่ามีบ้าเนี่ย กลับเขาบ้าน
โอ้
เนี่ยไหนเลย
ว้าเคยหลายเนี่ย
บุกคักเร็วนี่ เทประเทศเนี่ย อ๋อนี่ครับผลงานของเราเช้านี้ครับทุกคนครับนี่ โอ้ยกไหวไหมยกไหวไหม โอ้นี่ครับทุกคนครับ ผลงานของเราเช้านี้นี่มี นี่ โอ้ นี่ โอ้
หลายให้ปลาไหมวะ รายการไม่ใช่ตัวเองลูก
นี่ครับ เยอะมากเลยครับทุกคนครับ
ได้มีดไปใส่ปะ
ผลงานของเราเช้านี้ยังไม่กลับมันก็ปลามาเจ็บก่อนมันเน่าครับทุกคนครับ นี่ มีทุกยี่ห้อครับทุกคนครับ โอ้ย ไปครับทุกคนครับดูกันว่าเราจะทำยังไงกันต่อจะขายหรือจะทำยังไง
ไปว่างขายไป ว่างขายลูกละสามสิบบาทมั้ง
เดี๋ยวรออีกรุ่นต่อไปทุกคนครับ ผลงานเช้านี้กับนิยม ชมทุ่งครับทุกคนครับ